เรียนท่านที่เคารพและมิตรสหายทุกท่านครับ ผมพลตรีดอกเตอร์อนุชาติ บุนนาค วันนี้เป็นวันพฤหัสบดี ที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ในสมัยที่ผมเรียนชั้น มศสี่ มศห้า ผมเรียนสายวิทยาศาสตร์ นั้นก็มีวิชาเคมี วิชาฟิสิกส์ วิชาชีววิทยา วิชาเคมีในสมัยนั้นผมก็จำเป็นจะต้องจำตารางธาตุให้ได้ หนึ่งร้อยสิบสอง ชนิด ปรากฏในช่วงเวลานั้นผมจำได้หมดครับ แล้วก็พอเรียนมหาวิทยาลัยปีหนึ่งเนี่ยเขาก็บังคับให้ผมต้องเรียนวิชาจุลชีววิทยา ผมก็งงเหมือนกัน แต่ว่าเป็นวิชาบังคับ ก็เรียนได้ เพราะว่าพื้นฐานจบสายวิทย์มาแล้ว อาจารย์ให้ทำ รายงานในหัวข้อเรื่อง Microbiological Control by Physical Condition คือการควบคุมจุลชีววิทยาโดยใช้ ปัจจัยทางด้านกายภาพ ผมก็โชคดี มีเพื่อนดี คือคุณดวงใจจาตุรงคกุล ตอนนั้นเขาเรียนทันตแพทย์อยู่ที่จุฬา ผมก็ปรึกษาเขาว่าเฮ้ยเอาไงดีวะเนี่ยไอ้เนี่ยไอ้รายงานอันเนี้ย เขาก็ช่วยค้นคว้าข้อมูลต่างๆมาให้ ผมก็ขอบคุณนะครับ เขาชื่อเล่นชื่อแหม่ม เขาเป็นกัลยาณมิตรที่ดีมากทีเดียว แต่ก็ไม่ได้เจอกันนับสิบปีแล้ว เมื่อก่อนนี้ตอนที่เขาเปิดคลินิกหมอฟันเนี่ย ผมก็ไปอาศัยบารมีเขาช่วยทำฟันให้ฟรี แล้วต่อมาภายหลังเขาก็ปิดคลินิกไปแล้ว ก็มีครอบครัวมีลูกมีเต้าก็ไม่ได้มีโอกาสได้เจอกันอีก ก็ขอขอบคุณนะครับ คุณแหม่มณที่นี้นะครับ เพราะนั้นไอ้ที่เราเรียนเนี่ยเราก็รู้ว่า วิชาเคมีบอกว่าไอ้เรื่องกรด กรดที่มันมีความแรงผมก็จำได้ กรดซัลฟูริก มีสัญลักษณ์ก็คือ เอช ทู เอส โอ โฟร์ ซัลฟูริกแอซิด ได้อีกตัวหนึ่งที่คุณครูบอกว่าโอ้ไอ้นี่มันกัดทะลุเลยนะ ก็คือกรดเกลือ ไฮโดรคลอริกแอซิด ผมก็จำแม่น เพราะว่า ธาตุต่างๆนั้นน่ะ มันมีคุณสมบัติอยู่แค่สามอย่างเท่านั้น มันไม่เป็นกรด มันก็ต้องเป็นด่าง ไม่เป็นด่างก็ต้องเป็นเกลือ อันนี้ก็มาดูว่า เมื่อวันสองวันนี้มีไอ้บ้าที่ไหนก็ไม่รู้ มันบอกว่า ประจำเดือนเนี่ยมีฤทธิ์ เจาะกำแพงคอนกรีตได้ คือมันมีการหลั่งประจำเดือนกันที่ห้องติดติดกัน แล้วมันก็บอกว่า ประจำเดือนเนี่ยทะลักออกมา เจาะผ่านกำแพงคอนกรีต มาอีกห้องหนึ่ง ก็คือสาเหตุที่ทำให้ ห้องข้างๆ ห้องที่มีประจำเดือนนั้นนะ พบ หยดเลือด ปรากฏว่า นักข่าวที่สัมภาษณ์ในเวรตะไลนั่นก็เฮกันตึง บอกว่า เฮ้ย ไอ้บ้า นี่มันคุกชาย มึงจะเอาผู้หญิงที่ไหนมีประจำเดือนมาอยู่ติดกับห้องนักห้องผู้ต้องขังชาย คือในคุกเนี่ยเขาแยกแดนกันนะครับ แยกแยกประเภทกันเลย คุกชายก็ส่วนชาย คุกหญิงก็ส่วนหญิง ไม่ให้ปะปนกัน ไม่งั้นมันก็ผสมกันอุตลุดสิครับ ขนาดคุกชายที่มีพวกกระเทยพวกตุ๊ดเข้าไปเนี่ย มันก็ยังไปขายตัวกันในนั้นก็แต่งงานกันเป็นผัวเป็นเมีย แล้วผมพูดเป็นตุเป็นตะไม่ใช่เพราะผมเคยติดคุกหรอก แต่ผมเคยเข้าไปทำวิจัยในคุก หลายครั้ง ก็พอจะนึกภาพออก ระหว่างที่เรียนวิชาอาชญาวิทยา ก็เคยเข้าไปดูงานในคุก ก็ไปเจอผู้ต้องขังที่มันเป็นโรคประสาท พยายามมาหลอก ก็เจอมาแล้ว แต่งเนื้อพูดจามีหลักมีฐานเลย แต่ก็ไปปรากฏว่าเป็นคนที่เป็นอาการจิตเวช อย่างนี้แหละ ดังนั้นมันเป็นไปไม่ได้หรอกที่ ประจำเดือนบาบออะไรของมันเนี่ยทะลุ ฝากำแพงออกมา แล้วพอถูกจับโกหกได้ มันก็ไม่ละอาย มันก็โกหกต่อไปเรื่อยๆ อย่างมากก็บอกว่าจำผิด คนอย่างนี้เป็นคนสถุนมากทีเดียว ทำไมมันถึงสามารถจะกระทำการชั่วช้าอย่างนั้นได้ โดยปราศจากหิริโอตตัปปะ เพราะประการแรกหนึ่งมันไม่มีศาสนา และสองมันฝึก มันฝึกทักษะการตอแหลมาจนกลายเป็นอัตโนมัติครับ ก่อนจะเข้าเรื่องผมก็ยกตัวอย่างพฤติกรรมของผมให้ท่านเข้าใจชัดเจนนะครับ ในสมัยตอนช่วง ยี่สิบสอง ปีหลังก่อนที่จะเกษียณน่ะ ผมรับราชการอยู่ที่แถวถนนวิภาวดีรังสิต หน้ามหาลัยหอการค้าไทย นั้นเวลาเดินทางไปผ่านแยกดินแดง ผมก็ต้องไปยูเทิร์นที่สะพานลอยสุทธิสาร เพื่อวกกลับมา มิฉะนั้นน่ะ ก็จะ ไปผิดทาง เพราะผมเลี้ยวขวาก็จะเข้าสุทธิสารไปเลย ผมก็ทำอย่างนี้มาตลอด ช่วงไหนที่ไปต่างประเทศหรือไปต่างจังหวัดก็ไม่ได้เดินทางไปทำงานที่นั่น แต่ว่าช่วงไหนที่ไม่ไปก็ต้องทำอย่างนี้ ไอ้พอเกษียณมาแล้ว แม้จน ไม่กี่ปีมาเนี้ย เวลาผมไปแยกสุทธิสารเนี่ย ที่จริงผมตั้งใจจะไปเยี่ยมญาติที่อยู่แถวห้วยขวางนั่นแหละ ผมจะต้องมาถึงแยก สะพานลอยสุทธิสารแล้วก็เลี้ยวขวา ผมดันกลับหักเลี้ยว ก่อนก็คือยูเทิร์น เพราะว่า ความคุ้นชิน คุ้นชินที่จะไปทำงานที่ตรงหน้ามหาลัยหอการค้าไทยเนี่ย ก็ต้องยูเทิร์น พอทำอย่างนี้นะสองสามครั้งเลยนะครับ จนกระทั่งว่าตอนหลังผมรู้แล้วเฮ้ย ถ้าผมประมาทเมื่อไหร่นะตรงนี้นะ ผม ยูเทิร์นทุกทีก็ต้องเตือนสติตัวเอง ซึ่งก็ไม่ค่อยไว้ใจ ดังนั้นพอรู้ปัญหานี้ขึ้นมาก็ต้องตั้งสติให้ดี สิ่งนี้ทำไมเลี้ยวผิด คนอื่นเขาไม่เลี้ยวผิดแบบนี้ เพราะเขาไม่ได้ทำงานที่นั่นติดต่อกันตั้ง ยี่สิบสอง ปีอย่างที่ผมทำอยู่ และอีกประการหนึ่ง อีกกรณีหนึ่งซึ่งมันคล้ายคลึงกัน ประมาณอีกสักประมาณสัก สามสิบ ปีก่อน ผมเรียนโรงเรียนเส เรียนโรงเรียนเสนาธิการทหารเรือ ก่อนที่เข้าวิทยาลัยเสนะครับ ช่วงนั้นก็มีการฝึกภาคสนาม เราก็ไปฝึกกันที่สัตหีบ ก็มีเพื่อนรุ่นน้องคนหนึ่ง เขาเป็นนาวาอากาศตรี เขามาเรียนเสรุ่นเดียวกัน ก็สนิทสนมกัน ไปฝึกที่สัตหีบเขาเอารถยนต์ไปด้วย ผมไม่ได้เอารถไป ผมก็ไปกับรถส่วนกลางของทางโรงเรียนเขา ก็ตอนเย็นๆ เขาก็ชวนผมออกไปกินข้าวข้างนอกกัน ออกมาปุ๊บ เขาก็ขับรถมาอย่างเรียบร้อยดีทีเดียว เป็นครั้งแรกที่นั่งรถที่เขาขับ พอมาถึงสี่แยก ปรากฏว่า เรารถเราก็เข้าใกล้สี่แยกแล้ว มันก็เปลี่ยนจากไฟเขียวมาเป็นไฟเหลือง แต่ว่าเพิ่งเปลี่ยน ถ้าเหยียบคันเร่งเล็กน้อยเท่านั้น เราก็สามารถผ่านพ้นไปได้ก่อนที่เกิดสัญญาณไฟแดงมันจะปรากฏขึ้น เขาไม่ใช่ เขาหยุดทันที พอเจอไฟเหลืองขึ้นปั๊บเขาหยุดเลย ทั้งๆที่นิดเดียวเท่านั้นเอง เขาก็จะพ้นสี่แยกไปแล้ว ผมก็ไม่มีอะไรครับ ก็คุยกันเล่น เอ้ย เมื่อกี้ไปก็ทันนะ มันไม่ทันแดงหรอก ทำไมไม่ไปล่ะ ปรากฏว่าผมได้ลาภอันประเสริฐ จากการที่เกริ่นในเนื้อหาอย่างนี้ เขาตอบผมว่า พี่ ผมขับ เอฟ ห้า นะครับ ถ้าผมพลาดแค่เสี้ยววินาทีเนี่ย ผมตาย เพราะนั้นทุก procedure ขั้นตอนกฎเกณฑ์ต่างๆเนี่ย จะต้องเตือนตัวเองอยู่เสมอว่าไม่ให้ละเมิดเป็นอันขาด เขาจึงพยายามฝึกตนเองอย่างนี้ แล้วเขาก็จะทำอย่างนี้ ผมเท่ากับได้รับพรอันประเสริฐเลย ผมเห็นจริงอย่างที่เขาพูดเลยนะครับ และระหว่างที่ฝึกที่ที่นั่นน่ะเขาก็ให้ข้อคิดเห็นหลายประการในการปรับปรุงในเรื่องเกี่ยวกับการเตรียมการรับการโจมตีที่สัตหีบ ซึ่งผมจะไม่เล่าในที่นี้ไม่เกี่ยวกับพวกชาวบ้าน ดังนั้นนะผมก็จำมาใช้ ในปัจจุบันเนี่ยผมยึดมาหลายสิบสิบปีแล้ว ว่าผมจะไม่ทำความผิดแม้แต่เล็กน้อยก็ตาม คือท่านก็คงเคยได้ยินพวกชาวบ้านเขาพูดว่าเอ้ยนิดเดียวไม่เป็นไรหรอกนะใครๆเขาก็ทำกัน ผมเกลียดที่สุดไอ้วิลาไอ้วลีที่บอกว่าใครๆเขาก็ทำกัน นั่นเป็นวลีของความชั่ว วลีของความประมาท ถ้าหากท่านไปเชื่อไอ้วลีบ้าบอนี้ ท่านก็จะประมาทโอกาสตายได้ทุกเมื่อ และการทำผิดเล็กทำผิดใหญ่ ความเลวร้ายมันไม่ต่างกันหรอกครับ เหตุผลก็เพราะว่าการทำผิดเล็กๆน้อยๆเอ้ย ถึงสี่แยกเขาไม่มีป้ายให้เลี้ยวซ้ายผ่านได้ทะลึ่งลักไก่เลี้ยวซ้ายไปเลย พอถามก็คล้ายๆเขาก็ทำกัน ถึงสี่แยกนี่นะครับ ถ้าไม่มีป้ายเลี้ยวซ้ายให้ผ่านตลอด ท่านต้องดูสัญญาณไฟ ท่านได้ไฟเขียวท่านจึงจะเลี้ยวซ้ายได้ นี่คือสิ่งที่ถูกต้องตามกฎหมาย แต่ท่านเห็นใครมันทำครับ ส่วนใหญ่มันไม่ทำ แต่ผมทำ ผมจอดรอไฟเขียว มึงจะบีบแตรก็บีบไป ผมไม่กลัวมันหรอกครับ เพราะว่าผมเชื่อตัวเองเหมือนกันว่าผมรับมือมันได้ แต่ก็ไม่มีใครเคยมาลงจากรถมาอาละวาดด่าทอผมหรอก อย่างมากมันก็บีบแตร ผมก็ทำเฉยๆซะ เพราะว่าผมจะไม่ทำความชั่วแม้เพียงน้อยนิด การคิดอย่างนี้มันมาจากหลักที่ว่าถ้าท่านสะสมความชั่วทีละนิดทีละนิดเนี่ย ท่านจะเกิดความคุ้นชิน แล้วต่อไปท่านจะทำความชั่วใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นได้มาก ผมทำงานวิจัยในภาคใต้ ตอนนั้นมีปัญหาจะรับคำสั่งจากท่านพลเอกบุญสร้างเนียมประดิษฐ์ ท่านเป็นผู้บัญชาการฐานสูงสุดในช่วงเวลานั้น ท่านสั่งให้ผมกับพันเอกลือชัยไปทำงานชิ้นหนึ่ง ในพื้นที่ ห้า จังหวัดชายแดนภาคใต้ ผมก็เดินทางไปที่พื้นที่นั้น แล้วก็ทำการเก็บรวบรวมข่าวสารต่างๆ ก็ได้ข้อมูลอย่างหนึ่งถึงเรื่องการฝึกของไอ้พวกก่อการร้ายภาคใต้ การฝึกผู้ก่อการร้ายเนี่ย มันต้องค่อยๆพัฒนาความโหดเหี้ยม คือมันจะมีตัวแทนเอเย่นของมันไปเข้าหาเด็กวัยรุ่นในมหาวิทยาลัยที่มีคนเด็กคนใต้เยอะๆ ไม่เป็นที่รามคำแหงที่ธุรกิจบัณฑิต ที่เกษมบัณฑิต หรือมหาลัยที่มีเด็กมาจากพื้นที่เนี้ย ไอ้ตัวแทนเนี่ยมันเหมือนกับเซลแมนมันชื่อเปอร์กาเดส ก็คือเป็นภาษาของมัน เปอร์กาเดส คือไอ้พวกที่หาแนวร่วมทั้งหลายนี่แหละ ตอนนี้ก็ต้องมีเด็กโง่ๆเสมอเนี่ย หลงกลเข้าไปรับการฝึก การฝึกไอ้เด็กธรรมดาธรรมดาซึ่งแค่อยากรู้อยากเห็นเท่านั้นให้กลายเป็นนักฆ่าเนี่ย อยู่ๆบอกเฮ้ยมึงไปฆ่าทหารเลยฆ่าตำรวจเลย มันทำไม่ได้ไม่กล้าหรอก ใจมันป๊อด แล้วทำไงให้มันโหดมันชั่ว ต้องฝึก ฝึกยังไงครับ มันให้ไอ้เด็กพวกนี้เรียนรู้วิธีการฆ่า ตอนในจุดแรกๆเลยเนี่ย ก็ฆ่าสัตว์เล็กๆ ฆ่าเป็ด ฆ่าไก่ดูที่เขาเชือดไก่เชือดอะไร เพราะพวกมุสลิมเนี่ยมันต้องเชือดสัตว์ฆ่าเองใช่ไหม เดี๋ยวกิน กินวัวก็ต้องฆ่าวัวเอง ก็ต้องไปดู เนี่ยเขาเชือดกันโอ้โห แล้วเลือดวัวเนี่ยมันเยอะมาก เพราะชินกับความทารุณโหดร้ายอย่างนี้แล้ว เฮ้ย เอ็งเอามั่งสิ อ่ามา ปาดคอไก่นี่มันง่ายครับ ซี พี ก็ใช้มุสลิมฆ่านะครับไม่งั้นไก่ ซี พี เนี่ย มุสลิมกินไม่ได้เขาจึงต้องทำให้ถูกกฎเกณฑ์ของเขา ไม่ใช่ใช้เครื่องมืออัตโนมัติฆ่าเขาใช้คนเชือดป๊อปป๊อปป๊อปก็ให้เด็กใหม่ๆพวกนี้เชือดไก่เชือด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 เอ้ย เฮ้ยไม่ยากนี่ว่า พอผ่านหลักสูตรขั้นที่หนึ่งไปแล้วไปขั้นที่สองตอนนี้เฮ้ยเองไม่ต้องเชือดมัน เองเอาเป็ดเอาไก่มา ฉีกแขนฉีกขาทั้งที่เป็นๆเนี่ย เฮ้ย คนธรรมดาไม่กล้าทำหรอกครับโอ้โหสงสารทรมานสัตว์ แต่ไอ้พวกนั้นฝึกการเชือดมาแล้ว ไอ้ที่ขั้น advance ก็ทำได้ ฉีกมันทั้งเป็นๆดึงขาออกมามันหลุด เป็ดไก่ร้องทุรนทุราย โหดเลยใช่ไหมตอนนี้ก็เริ่มติด กลุ่ม ไปช่วยเขาวางระเบิดไปช่วยโจมตีเจ้าหน้าที่จนในที่สุด มันคุ้นชินกับความชั่วไปเรื่อยๆในที่สุดมันก็ทำขอทำบ้างขอปืนบ้าง ขั้นตอนมันเป็นอย่างนี้ที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยไม่ต้องการให้เล่าถึงความชั่วช้าสะเลวของพวกโจรใต้ ให้ท่านสยองหรอกแต่ต้องการให้เห็นว่าไอ้ความชั่วที่สะสมทีละเล็กทีละน้อยเนี่ยทำให้เราเกิดความคุ้นชินทางพระศาสนาพุทธศาสนาท่านตรัสไว้ว่าก็เหมือนกับหนอนที่อยู่ในบ่อขี้มันไม่ได้กลิ่นขี้หรอกเพราะว่ามันคุ้นชินกับความเหม็น ไม่ต้องไปหนอนเหนินที่ไหนหรอกท่านก็ดูผู้คนที่บ้านอยู่ใกล้ๆกองขยะใกล้ๆสลัมที่มันเหม็นๆน้ำเน่าเนี่ยทำไมเขาอยู่ได้เขาไม่ได้กลิ่นนะครับ ใกล้บ้านผมเมื่อก่อนก็มีกองขยะที่ แถวหนองแขมอ่ะมันห่างบ้านผมเนี่ย เกือบเจ็ดกิโลเมตรนะผมเคยวัดระยะ จากไมล์รถยนต์ แต่ว่าวันไหนฝนตกมีลมพัดมาโอ้โหกลิ่นขยะมาถึงที่บ้านเลย แล้วท่านทราบไหมครับกองขยะหนองแขมเนี่ยมีผู้คนอาศัยอยู่รอบๆเยอะเก็บเศษขยะเก็บพลาสติกขายอ่ะปัจจุบันนี้ไม่มีแล้วเขาย้ายไปที่อื่นแล้ว ดังนั้นถ้าเรารู้เรื่องนี้เราจะไม่แปลกใจมันอยู่เข้าไปได้ยังไงว่าเหม็นจะตายเขาอยู่ได้เขาไม่ได้กลิ่นเหม็นหรอก นั่นแหละครับก็เหมือนกันท่านดูผมอัดคลิปท่านได้ยินเสียงหมาเห่าไหมครับไอ้หมาเนี่ยมันหมาตรงข้ามบ้านผมอะ ไอ้หมานี่มันก็เห่าตอนเช้าตอนเย็นเห่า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 แล้วทำไมผมอยู่ได้ผมชินผมก็ดูว่าเออมันก็เป็นรูปชนิดหนึ่งคือเสียงหมาเห่า ผมไม่ได้เดือดร้อนอะไรหรอกครับเพราะว่าผมไปห้ามมันก็ไม่ได้นายมันยังไม่ห้ามเลยก็ดูสิแม่งเลี้ยงหมาผู้คนเดือดร้อนอ่ะมันก็ไม่ทำอะไรแล้วไปยุ่งทำไม ก็วางใจเป็นอุเบกขาปัจจุบันผมไม่ได้แคร์อะไรแต่ถ้าท่าน บางท่านอาจจะมาดูคลิปแล้วรำคาญทำไมมาอัดตอนนี้ผมไม่มีห้องเก็บเสียงผมทำได้แค่นี้ผมก็ใจแค่นี้แหละอยากดูก็ดูไม่อยากดูก็แล้วไป ผมชินไปแล้วผมไม่เดือดร้อน อย่างนี้แหละครับ ที่ผมนำเสนอว่าทำความชั่วแม้แต่น้อยนิดเนี่ยมันจะสะสมทำให้เรานี่ชั่วขึ้นชั่วขึ้น นี่กลับมาดูทำไมไอ้เวรตะไลนั้นมันพูดได้ยังไงว่า ประจำเดือนจากห้องข้างๆเนี่ยเจอน้องจะมหาอุทกภัยทะลุฝาคอนกรีตเข้ามาอีกสู่อีกห้องหนึ่งได้ แล้วพอถูกจับโกหกได้ มันก็ไม่ละอาย มันก็แถต่อไป เพราะมันฝึกการโกหกมดเท็จ จนเกิดความคุ้นชิน ก็เหมือนกับที่ผมขับรถไปถึงแยกสุทธิสารทีไรผมจะยูเทิร์นทุกทีถ้าผมไม่มีสติ เพราะผมมีความคุ้นชิน อีกเรื่องหนึ่ง พี่ทัชชัยแสงสิงแก้ว ท่านก็เป็น นิสิตเกษตรรุ่นพี่ผม ท่านมีความเมตตามาก ปัจจุบันผมก็เดาว่าท่านคงจะเปลี่ยนภพไปแล้วล่ะ เพราะว่าท่านอายุมากกว่าผมเยอะ ท่านก็เป็นนักบินเกษตรรุ่นแรกๆทีเดียว ที่เขาตั้งกองบินเกษตรขึ้นมา ผมจำไม่ได้ว่าท่านทัชชัยสอนผมที่ไหนนะครับ นานแสนนานเหลือเกินเนี่ย แต่เนื้อหาสำคัญ ท่านก็บอกว่าเฮ้ย จำไว้นะ เวลานั่งสั่งอาหารตามร้านอะไรก็แล้วแต่นะ อย่าสั่งเบียร์ จนกระทั่งเกิดความ อยากขึ้นมาเลยนะ หมายถึงว่าถ้ากินเบียร์บ่อยๆเนี่ย ไม่ต้องบ่อยหรอก สองสาม วันติดกันเนี่ย ควบคู่สั่งอาหารแต่ก็สั่งเบียร์มาดื่มเนี่ย มันจะติดเป็นนิสัย แล้วก็เกิดความอยากอยู่เสมอ งั้นเพื่อตัด วงจรอันนี้นะ อย่าทำ ผมเชื่อท่าน เมื่อก่อนนี้ผมก็กินเบียร์ ดื่มสุราเหมือนกัน นานแสนนานมาแล้วนะครับ และผมก็เข้าใจเลยว่าจริงครับ เย็นไหนถ้าดื่มสุราติดต่อกันไป แล้วเย็นไหนไม่ได้ดื่มเนี่ย งุนง่านละเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันขาดอะไรสักอย่างหนึ่งนะ นี่คือพฤติกรรมที่ทำโดยติดเป็นนิสัยแล้วร่างกายเราก็ปรับตัว มันก็ลอยเฮ้ยวันนี้เหล้ามาอย่างว่าเหล้ามาหรือยังทำไมยังไม่มา มันก็มากดดันต่างๆทำให้เกิดความงุนง่านขึ้นมา เป็นความจริงอย่างที่พี่ทัชชัยแสงสิงแก้วได้กรุณาสอนผม ขอกราบขอบพระคุณพี่ทัชชัยณที่นี้ครับ สิ่งเหล่านี้แหละครับ จึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมไอ้ชั่วนั้นน่ะ ปั้นเรื่องโกหกแบบที่ไม่มีใครเขา คิดจะเชื่อมันเลยเนี่ย แต่ทำไมมันพูดได้ เพราะมันตอแหลจนเป็นกิจวัตร สิ่งเนี้ยมันเกิดจากการฝึกทักษะในการโกหกต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องกันมา นับเวลาไม่ถ้วน ไม่ใช่เฉพาะแต่ในภพนี้ มันอาจจะตอแหลมาติดต่อกันตั้งแต่ภพก่อนหน้านี้ในอดีตชาติเนี่ยนานแสนนานแล้วก็ได้ มันถึงคุ้นชินสามารถโกหกได้โดยอัตโนมัติ เพราะถูกจับได้ก็ไม่มีความละอาย ก็คือไร้หิริโอตปะ นี่ชี้เห็นชัดเจน สิ่งนี้นะครับ ทางศาสนาเรียกว่าอาจินกรรม อาจินกรรมนี่แรงมากนะ ในการจัดลำดับความหนักเบาของกรรมที่กระทำเนี่ย ท่านแบ่งออกเป็นสี่ประเภทด้วยกัน หนึ่ง ครุกรรม สอง อาจินกรรม สาม อาสันนกรรม สี่ อโหสิกรรม ครุกรรมหนักที่สุด ครุกรรมเนี่ย การฆ่าพ่อ ฆ่าแม่ ฆ่าพระอรหันต์ ทำร้ายพระพุทธเจ้าจนถึงขนาดห่อเลือด และทำให้สงฆ์แตกแยก นี่เลวร้ายที่สุด หนักที่สุด ต้อง รับวิบากชั่วในมหานรกโลกัน นับกับนับกันไม่ถ้วน และยังมีอีกอย่างหนึ่ง ผมเชื่อว่าห้าข้อเนี่ย ทุกท่านเคยได้ยินมาแล้ว แต่ข้อที่หกท่านไม่เคยรู้ เป็นส่วนใหญ่ นั่นก็คือ ความเห็นผิด นั่นก็คือมิจฉาทิฏฐิ การมีความเห็นผิดนี่แหละครับ เป็นกรรมหนักยิ่งกว่า ครุกรรมห้าประการที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นี้แล้ว เพราะเหตุที่ว่า ครุกรรมห้าประการฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่าพระอรหันต์ ยังมีวันที่จะพ้นกรรมชั่วนั้น ถึงแม้มันจะยาวนานแค่ไหนก็ตาม เพราะมันอยู่ภายใต้กฎไตรลักษณ์ โอกาสที่จะ เลื่อนภพภูมิสูงขึ้นมาได้ มันเป็นไปได้ แม้จะนานแสนนานแค่ไหนก็ตาม แต่ถ้าหากมีมิจฉาทิฏฐิ ไม่มีวัน ตัดวัฏสงสารไปได้เลย จึงถือว่าเป็นกรรมหนักที่สุด รองลงมาคืออาจินกรรม อาจินกรรมก็คือกรรมที่กระทำอยู่เป็นประจำ เป็นประจำ เป็นประจำ เป็นการสะสม เหมือนเราสะสมแต้มสแตมเซเว่น แล้วเมื่อใกล้จะจุติหรือใกล้จะตายจิตสุดท้ายของเราเราคุ้นชินเรื่องอะไร เราก็นึกถึงเรื่องนั้นปุ๊บทำความชั่วมามาก โกหกตอแหลผู้คน โดยอัตโนมัติไปเรื่อย พอใกล้จะจุติจิตสุดท้ายก็นึกถึงโอ้กูไปโกหกคนนู้นคนนี้เยอะแยะไปหมดเลยปั๊บเดียว จุติทันทีไปปฏิสนธิ ในอบายภูมิทันที ดังนั้นอาจินกรรมจึงถือว่าเป็นกรรมที่หนักรองจากคารุกรรม ประเภทที่สามอาสันนกรรมคือกรรมที่กระทำตอนใกล้จะตาย ก็เช่นเดียวกัน ถ้าใกล้จะตายเนี่ยเกิดแวบเดียวไปนึกถึงความดีที่เราเคยทำมาตลอดสะสมมาเราคุ้นชินใช่ไหม เราก็ไปปฏิสนธิในสุคติภูมิ ตรงข้าม ถ้าเราโกหกมดเท็จอย่างไอ้เวรตะไลนั่นแหละ โกหกโกหกโกหก อาสันนกรรมมันก็ต้องไปประวัติถึงความชั่วที่มันทำปุ๊บไปทุคติภูมิเลย และประเภทสุดท้าย จะเรียกว่าอโหสิกรรมก็ได้ จะเรียกว่ากตัตตากรรมก็ได้ หรือกรรมที่ไม่ส่งผล กรรมที่ยังไม่ส่งผล ในขณะนั้นอาจจะเป็นเพราะว่ามีกรรมอื่นมาเบียดบังอยู่กำลังแสดงวิบากอยู่ หรือว่า กรรมนั้นมันหมดสภาพไปแล้ว เนื่องจากว่า มีการอโหสิต่อกัน อันนี้ก็ไม่มีผลอะไร ผมจึงอยากจะย้ำว่า อาจิณกรรมคือกรรมที่เรากระทำเป็นประจำเนี่ยใหญ่มาก สอดคล้องกัน ที่รุ่นน้องคนนั้นเขาบอกว่าเขาจะไม่ละเมิดกฎความปลอดภัยทั้งสิ้น เพราะขับเครื่องบิน เอ เอฟ ห้า ความเร็วสูงมาก ทำอะไรตัดสินใจช้าไปหน่อยหรือพลาดไปหน่อยเนี่ยตายได้ทุกวินาที เขาจึงไม่ยอมสะสมนิสัยเรื่องความประมาทในตัวของเขาเอง เพราะเหตุนี้ครับ ผมจึงต้องการอยากจะเตือนกัลยาณมิตรทั้งหลายว่า กรรมชั่วแม้แต่เพียงเล็กน้อย ต้องไม่กระทำ การที่เราจะสามารถทำได้อย่างนี้ คือการมีสติ คอยกำกับอยู่เสมอ มิฉะนั้นความชั่วเนี่ยมันจะผุดขึ้นมาโดยอัตโนมัติ เพราะว่า สัตว์ทั้งหลายในสามสิบหนึ่งภูมิเนี่ย โอกาสที่จะทำความชั่วเนี่ยสูงกว่าโอกาสที่จะทำความดี อย่าเอาตัวอย่างไอ้คนโกหกมดเท็จ ที่บอกว่าประจำเดือนจากห้องข้างๆทะลักทะลุกำแพงมา มาสู่อีกห้องหนึ่ง เพราะประจำเดือนเนี่ยมันมีรสมันมีฤทธิ์เป็นด่าง อ่อนๆ มันไม่ใช่กรดซัลฟูริกแอซิด ไม่ใช่กรดเกลือที่มีฤทธิ์เจือดรุนแรง มันเจาะกำแพงไม่ได้ครับ และปริมาณมันก็ไม่มากพอ นักข่าวเขาก็รู้ว่าคำกล่าวของมันเนี่ยโกหก การที่ ทำการวจีทุจริต ก็ส่งผลให้ได้รับวิบากชั่ว พูดจาสิ่งใดก็ไม่มีใครเชื่อถือ ไม่มีน้ำหนัก ไม่มีใครให้ค่าให้ราคา อันนี้เป็นวิบากชั่วต่ำสุดที่จะสนองมัน และสูงไปกว่านั้นก็ขึ้นอยู่กับว่า กรรมชั่วหนึ่งที่มันกระทำเนี่ย จะส่งผลผสมปนเปกันได้อย่างไร ซึ่งแน่ละครับ คนแบบนี้ไม่มีวันไป สุคติภูมิอย่างแน่นอน ผมพลตรีดอกเตอร์อนุชาติ บุนนาค ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ